เราไปขี่รถล่างบ่
ขากลับสิได้ขี่รถรางบาดพี่น้อง แสดงว่าสภาพนี่ ย่ำแย่แล้ว ตอนมานี่ย่างดงดงมาอยู่ หาวมาอยู่ แต่ว่าตอนเมือนี่เป็นฮูปสิได้นั่งรถรางแล้ว
เชิญเลยนะครับ ท่านใดที่ต้องการไปลานจอดรถนะครับ
มาเด้อ มาเด้อ มา เขาเจ้าบ่ทันมาที่อีกชั่วโมงหนึ่งพุ่น
ไปแล้ว กินแล้ว
เอาพาพวกนี้ไปกินไปค่ะ สิไปนะ
ไป
บ่ได้ขึ้นไปเทิงหมองเขาไปศาลาพุ่นแม่มา
อืม
บ่ได้ขึ้น
แม่น
งามเลย
เออ
เอามานี่สิลงมา
ไปไป
โอ้ ทางพุ่นเป็นโรงทาน
มาอยู่นี่อีกโดนบ่นี่คือเย็นเนี่ย เย็นดิ
เป็นโรงทานว่าซั่นไหม หมากไม้หมากไหล ไปแล้วพวกนี้
คิวก็ไม่แม่หมอ
ไปนั่งรถรางบัดนี้
ไปเลย ร้อยเอ็ดเลย ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด
เนี่ยเราเย็นเรา
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด
อันผู้โดยสารเบาบางเลย นั่งแบบบางๆ เนาะ
ผู้โดยสารลงไปกินร้านน่ะ
เมื่อยล้า เมื่อยล้าแล้ว
เมื่อยล้า
เอา บ่แม่นหลงทางบ่ ว่าแม่นเฮามาแต่ทางพี้
บ่ ทางนี้
ทางนี้
หลงแล้วพี่น้องเห็นบ่
บ้านนี้เก็บขาเขาไปแล้ว
ไว้เสี่ยวข่อยไปไสละบัด
ไผ
เสี่ยวพิน
เอาเธอจะบ่เอิ้นหมู่ เธอจะบ่เอิ้นหมู่
กุ้งก็น้องไปซื้อข้าวโพด
ปล่อยกันถิ่มแล้วบาดนี้
สิด่าเจ้า
อุ้ย บริการดีครับพี่น้อง
มันไปแล้ว มันไปแล้ว
คันเมื่อยสิเพิ่นก็มีรถรางให้ฟรีเด้อพี่น้อง บริการฟรี
ซองไว้เอาซองออก
เอา โอ้ รถบ่ไกลตัวนี้
ไกลเด้ ย่างก็ไกลเนาะ
จ้ะ ตอนเฮาย่างมาเป็นหกไกลเนาะ
นี่แม่เป็นแล้วว่ามันใส่มันปูนมันใหม่
ปูน
นี่บ่ปูนค่ะ
ปูน
นี่หยังมาแล้ว เจ้าโซฟี
อันนั้นไปนี่ก็ได้ตัว จะได้บ่ได้ไปนำมันวะ
รถคันใดอยู่ข้างนอก
นี่รถเข้าจอด
ขึ้นอยู่ข้างบนจะเต็มล่ะ
เอาไปขึ้นถ่าเทิงรถแล้วจังเย็น อยู่ข้างล่างมันฮ้อน ได้ไปลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบไป ทำบุญมาแล้วอาจสิดวงดีได้ 6 ล้านเด้
มื้อนั้นสิไปกับบุรีนัวไปเด้
บ่ มื้อใด
สี่ มื้อเฮาไป สี่ห้า
เอามาหันออกเด้เนาะ อันเฮาไปจกไข่ นี่เด้อพี่น้อง ทีมงานเฮา
บ่อยากลงมาเหยียบ
ลานจอดรถนะครับผม
นั่งกลับไปกลับมาที่นี่บ่ได้
ถ้าคุณแม่คนไหนนะครับ จะไปบางกอกไม่ต้องลงนะครับ
ไปบางกอกบ่บาดนี้
ขอบคุณค่ะ